เรื่องพุทธ เรื่องผี เรื่องพราหมณ์นะครับ ซึ่งก็มีหลายคนหลายเกจิ หัวหมอ ที่เว้าว่าสามศาสนานี่แยกออกจากกันบ่ได้นะครับ คือเวลาสิมีพิธีกรรม พิธีการ หรือว่ามีงานบุญงานประเพณีหยังก็มีพิธีกรรมของพราหมณ์ แล้วก็พุทธ แล้วก็ผีไปนำกันนะครับ ซึ่งความจริงแล้วมันคนละส่วนกันนะครับ คนละอย่างกัน แต่ว่ายุคสมัยนี้ หรือสมัยใดก็ตาม สมัยแต่ก่อนก็ซ่างนะครับ ที่คนบ่ได้เคร่งครัดในศาสนาก็ได้ช่วงเอาโอกาสนี้มาหากินนะครับ ก็คือผีนี่ก็ความหมายก็สิเป็นภูตผีปีศาจ วิญญาณ สัมภเวสีนะครับ หรือว่าคนที่ตายไปแล้ว ก็เอิ้นผีนะครับ หรือว่าสสารพลังงานที่ว่าวนเวียนอยู่ในโลกในจักรวาลนี่นะครับ ก็เป็นผี พราหมณ์นี่ก็คนคือกันแหละครับ แต่ว่าเพิ่นอีกศาสนาหนึ่งอะนะ เพิ่นก็นับถือไปคนละอย่างคนละแบบ เพิ่นก็นับถือพระผู้เป็นเจ้านะครับ เพิ่นก็อ้อนวอนหานะครับ เทพเจ้าจั่งซั้น พุทธนี่ก็คือพุทธศาสนานะครับ เจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้ในอริยสัจสี่ ก็สอนในเรื่องทุกข์และความดับทุกข์นะครับ สอนให้คนพ้นจากทุกข์ บ่ให้เกิดแก่เจ็บตายนะครับ เริ่มต้นก็ให้ทาน รักษาศีล ภาวนาไปนะ เพื่อสร้างบารมีให้มันเต็มนะครับ เพื่อสิได้ไปสู่มรรคผลนิพพานครับพี่น้อง เป็นจั่งซั้น บัดนี้ <coughs> คนก็สิเอามารวมกันบาดนี้ สังเกตเบิ่งนะครับ เวลางานบุญนะครับ พิธีกรรม สมมติว่าบุญเดือน 3 นี่สิฮอดนี่นะ บุญเดือน 3 นี่ วันอิหยัง วันวิสาขบูชาบ่ หรือว่าวันอิหยังนี่ล่ะ วันนี้ก็คือพระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงปาฏิโมกข์นะครับ ตรงกับวันเพ็ญเดือน 3 นี่ ปกติแล้วก็ศาสนาอื่นเขานะครับ ศาสนาพวกที่เขาบูชาเทพเจ้า บูชาหยังก็แล้วแต่นะครับ เขาก็สิมีการบูชายัญนะครับ โดยการเอาสัตว์อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อย่างละ 500 500 มาฆ่านะครับ แล้วก็บูชาเทพเจ้า สิมีคนก็มีนะครับ บางเทื่อก็มีคน 500 ชนิด 500 อย่าง หรือจั่งใดก็แล้วแต่นะครับ <coughs> บัดนี้พระพุทธเจ้าก็เลยสอนปาฏิโมกข์ในช่วงเพ็ญเดือน 3 นี่ สวนกันนะครับ สวนทางกับพวกนั้น ก็มีหยังแน่แหละครับ การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลย ผู้ทำลายสัตว์อื่นอยู่ให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย การไม่พูดร้าย การไม่ทำร้าย การสำรวมในปาฏิโมกข์นะครับ พอย่อๆ แต่ว่าก็คนหัวหมอในยุคนี้ก็ ในวันนี้นะครับ สังเกตเบิ่งนะครับ ในประเทศไทยเฮานี่ แต่ละสถานที่ แต่ละวัด แต่ละวานี่ มันสิมีปราสาทเก่า มีธาตุ มีเจดีย์เก่านะครับ แล้วก็ ซึ่งสมัยก่อนนี่มันสิมี ยุคประวัติศาสตร์สมัยก่อนนี่สิมีคนละศาสนาเขามาตั้งเมืองอยู่นะครับ ยุคทวารวดีสมัยก่อนน่ะนะ ตั้งแต่พุทธศาสนาบ่ทันได้เผยแผ่เข้ามาทั่วถึงแถวเขตภาคอีสานหรือว่าภาคใดก็แล้วแต่นะครับ มันก็สิมีสถานที่เขาบูชายัญนะครับ ศิวลึงค์นะครับ ก็บ่เป็นหยัง ออกชื่อไปเลย ไปเลยนะครับ บัดนี้พอพุทธศาสนาเข้ามาเผยแผ่ มีอิทธิพลทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว บัดนี้ก็สถานที่เหล่านั้นเขาก็ตั้งเป็นวัด บัดนี้ ตั้งเป็นวัดวาอาราม บัดนี้พระก็แทนที่สิ ก็มีอยู่เด้ ก็มีข้อวัตรปฏิบัติของเจ้าของอยู่ แต่ว่าในวันนั้น พอฮอดเพ็ญเดือน 3 นะครับ ก็คือเว้าให้ฟังมื้อหนึ่งว่าพระพุทธเจ้าตรัสปาฏิโมกข์ แต่ก็มีบางที่นะครับ บางแห่งนะครับ ก็นำพาชาวบ้านญาติโยมแล้ว เฮ็ดการบวงสรวงบูชานะครับ บูชายัญ แต่ว่าก็บ่ได้เอาสัตว์ทั้ง 500 มาฆ่ามาแกงดอก แต่ก็มีพิธีการน่ะนะ มีพราหมณ์แล้ว แต่ว่าก็มีหัวหมูคือเก่านะครับ <laughs> หลายหม่องอยู่ ผมเห็นอยู่ แต่ว่าหม่องใดก็ซ่างมัน ซึ่งมัน นี่แหละครับ ผู้บ่อยู่ในโอวาทพระพุทธเจ้านะครับ เป็นจั่งซั้น ก็โยมนำนะ พระนำโยมนำ ก็เลยบอกว่ามันบ่เกี่ยวข้องกันนะครับ แต่ว่าคนพยายามดึงเข้าหากัน เพราะหยัง เพราะว่าบ่ปฏิบัติ บ่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็มีนะครับ เพ็ญเดือน 3 นี่ ถ้าเบิ่งเด้อ หม่องใดมีธาตุมีเจดีย์ แต่ก่อนนี่มันสิมีศิวลึงค์นะครับ บัดนี้เขาไปขุดออกนะครับ มันเป็นของศาสนาเขานะครับ ฮินดูเขา เขาบูชาพระผู้เป็นเจ้าเขา ซึ่งพุทธศาสนาเนี่ยก็สอนสวนทางกันนะ สวนทางคนละอย่างกัน คือบัดนี้คำว่าที่ศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนทำดีนี่ก็แม่นครับในเบื้องต้น แต่พุทธศาสนาเนี่ยสอนยิ่งกว่านั้นครับ สอนให้คนพ้นจากทุกข์นะครับ ก็เป็นจั่งซั้น สำหรับผู้ที่เขาสิปฏิบัติได้ บ่แม่นทุกคนนะครับ บ่แม่นสิมาเว้าธรรมะด่าบังคับให้ทุกคนนี่ดีหมด มันเป็นไปบ่ได้นะครับ คนนี้ก็ผิด คนนั้นก็เฮ็ดบ่ถูก แล้วก็สิมาอ่านหนังสือ อ่านพระไตรปิฎกมาพอส่ำหนึ่งก็สิมาบังคับให้หมู่เขาเฮ็ดให้มันถูก ให้มันอันนั้น มันก็บ่แม่นนะครับ อันนี้ก็สรุปนะครับพี่น้อง ก็คือว่าพุทธผีพราหมณ์นี่ มันคนละอย่างครับ ผีนี่ก็พวกวิญญาณนะครับ ภูตผีปีศาจหลอกหลอนคนไปจั่งซั้น ก็ถ้ารับส่วนบุญจากคนเป็นเฮ็ดบุญให้พระนะครับ พระก็มีอำนาจสมาธิแน่ก็แผ่ส่วนนั้นบุญนั้นให้ผีนะครับ พระนี่ก็เข้าอยู่กับพุทธนะครับ พราหมณ์ก็ต่างหาก ซึ่งบ่เกี่ยวกันนะครับ แต่ว่าสำหรับผู้ที่เพิ่นหาผลประโยชน์ หารายได้ หรือเพิ่นอาจสิฮู้เท่าบ่ถึงการณ์ เพราะมีคนนำพาชักจูงก็ให้เฮ็ด ก็เฮ็ดไปนำกัน ก็เลยก็ผิดไปนำกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกการรับชมรับฟังครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ